การเพียงกายใจยังสู้
พิการ
โปรดเอ็นดูซิมบ้างสักครั้งหน
เขาเรียกอย่างนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะยังไง ซิมนี้ ก็เป็นคน
ซิมจะทนสู้จนถึงวันเสาร์นี้
เอาจนจบรายการเลยได้ไหม
โอ้เสาร์เลย
ซิมจะทนสู้ไปถึงวีคสุดท้าย
วีสุดท้าย
เอ่ยไม่ค่อยเข้าแล้วไม่สัมผัสอ่ะเริ่มจาก
เอ่ย
ใครทางด้านไหนก่อนทางด้านนี้ก่อนไหม
ไม่ได้ค่ะ
อาวุธร้ายของ V6 คืออะไรจะได้คนที่จะได้ battle เขาจะได้รู้
ก็เรื่องเสียงเรื่องลูกคอเรื่อง
ไม่ต้องการไม่มีแล้ว
ก็แบบ คนที่แบบสนุกสนานคนที่แบบ
Entertainer
entertain เก่งค่ะแล้วก็แบบว่ามีเสน่ห์ค่ะ
โอ้โห สู้มันยากเนี่ยหลายอย่าง แล้วอีกลูก
ก็ ข้อแล้วก็ข้อเสียงพี่ซานิเหรอ พี่ซานิ แบบกังวลหรือเปล่าคะแบบบางทีแบบว่าแบบสมมติว่าพี่ซานิแบบเสียงไม่มีอย่างเงี้ยพี่ซานิก็จะกังวลว่าเออเนี่ยเหมือนขาเหมือนกันค่ะครูแบบพี่ซานิก็จะว่า เออเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเขาจะแบบกลัวเกรงใจคุณครูอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ซานิก็กังวลทั้งที่คุณครูเขาก็ทราบอะค่ะว่าเออพี่ซานิเนี่ยแบบเป็นอุบัติเหตุขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณครู ครับ
กังวลแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่เห็นนะคะครู ค่ะ
ค่ะชอบโชว์วีคไหนของซิมที่สุด
ของพี่ซานิชอบหลายโชว์ค่ะครู
เลือกมาเพียงหนึ่งเท่านั้นลูก
ชอบ
ที่ประทับใจปุ๊บพอพูดถึงพี่ซานิปุ๊บเห็นภาพนั้นขึ้นมาเห็นภาพการร้องเห็นเสียงคนที่แบบกรี๊ดยาวๆหรือเป็นมุมที่เราชอบอะไรเงี้ย
ชอบที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คงเป็นเพลงไม่รักดีอะค่ะ
ไม่รักดีโอ้ยตั้งแต่วีคแรกๆเนาะ
ค่ะ ใช่ชอบแต่วีคอื่นก็ชอบค่ะคุณแต่ว่าวีคนี้มันดูแบบ
ประทับใจ
ใช่แบบมันเป็นตัวของพี่ซานิ
ครับ
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกนี้
ดีหมดทุกอย่าง
อะไรมั่งพูดมาแบบว่า
ไม่พูดอะไรเลย คือ
คุณสมบัติที่นักล่าฝันควรจะต้องมีแล้วเขามีเนี่ยมีเป็นอาวุธเขาได้ก็คือ
entertain เก่ง เหมือนมีแสงในตัวเองอยู่ตลอดเวลาเวลาขึ้นเวทีอะความรู้สึกนั้นนะคือขึ้นไปปุ๊บมันจะแบบโอ้ยซานิมาแล้วอะมีความเป็นตัวเองสูงธรรมชาติมากๆแล้วก็เสียงก็มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์
เราจะได้วิเคราะห์เป็น
มีลูกคอที่เด่นชัด
ใช่อย่างนี้หนูเห็นด้วยเลย
ได้ยินปุ๊บฟังปุ๊บรู้เลยว่านี่เสียงใคร
นี่แหละนี่แหละ
เขามาแล้วอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ยคนนี้เลยแล้วก็ ท่าเต้นก็เป็นเอกลักษณ์จะย้อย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 อยู่ตรงก็พี่ซานิ
จะมีท่าประจำ
มีท่าประจำท่าเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้
แล้ว
ข้อด้อย
ข้อด้อยก็ขี้กังวลอ่ะ แล้วก็ชอบทำคอเต่า
บนเวทีใช่ไหม ชอบทำคอเต่าบนเวทีเหรอ
แค่นั้นเอง
เหรอ โอ้จุดอ่อนน้อยจริง แล้ว โชว์ไหนที่ดีที่สุดในสายตาหนู
แบด
I'm bad เพราะ
มันดูเป็นพี่ซานิมากๆค่ะ
เอาขอบคุณ ขอบคุณ ไอ้ที่พี่กระโดดเด้งขึ้นมา
ใช่
You bad โอเคหมดต่อไปน้องแอนอาวุธร้าย
ครบ มีความเป็นศิลปิน
ไม่ต้องมา
มีพลัง มีความเป็น entertain มีความเป็นตัวตนสูง มีเสียงที่สุดยอด มีการใช้ร่างกายที่แบบว่า มันแบบมันเท่มันแบบ
มันมีเหลี่ยมมุม
มันคือมันเหมาะเจาะอะค่ะ
จ้ะ
ครบอะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เจ๊ทำไม่ได้
ข้อด้อย
ชอบโทษตัวเอง ชอบแบบ นึกออกปะแบบ
จริงๆแล้วเราควรจะโทษคนอื่นใช่ไหม
หมายถึงว่าชอบกดตัวเองอะ
เออ
ทั้งที่ตัวเอง
ซ้ำเติม
คือที่ทุกคนพูดว่าอยากให้ดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าเจ๊แย่ลงแต่ก็กดว่าตัวเองแย่ลงแย่ลงอย่างเงี้ยค่ะกดตัวเองก็เลยคิดมากแล้วก็ไม่ดูแลตัวเอง
ไม่ดูแลตัวเอง
ชอบไม่ดูแลตัวเอง
หมอด้วย
ชอบไม่
ด่าแรงครูด้วย ดี ชอบโชว์แบดเหมือนกัน
ชอบแบดมาก
ทีนี้ถามแอนนอกเรื่อง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าแอนจะต้องแบบ สู้กับซิมเนี่ยนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเพลงที่แบบต้องใช้ power ต้องใช้อารมณ์ซัดสาร แอนจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรที่แบบว่าจะ มาปะทะเขาได้ คิดจากการวิเคราะห์อันนี้คิดเล่นๆสมมติแบบเราต้องรับหน้าที่ขึ้นไปประชันกับเขาเดี่ยวๆบนเวที ซึ่งจริงแล้วไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่ของแม็กกับที
ถ้าเป็นแอนเหรอ
สิ้นปะทะผู้ชายอย่างเดียวเลย
เหมือนเขาวางมาให้แบบนั้น
จับได้กันเองนะเว้ย
คือถ้าเป็นแอนแอนจับคู่กับเจมแอนคิดว่าคงเป็นการแบบ โต้กลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มัน คือถ้าเขามาหนักเราก็ต้องหนักกลับไม่ใช่แบบ ถ้าอย่างนิสัยใครอย่างพี่แม็กซ์ถ้าเป็นคนอ่อนหวานอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างเจนนี้มาแรงพี่แม็กก็ต้องแรงกลับอะไรแบบนี้คือต้องใช้
แล้วจะต้องฝึกอะไรเป็นพิเศษไหมเช่น ฝึกเต้นมาเป็นพิเศษเพื่อที่จะมาสูสีเขาหรือฝึกเรื่องร้องมาเป็นพิเศษ
หนูว่าคงความกล้ามั่นใจอะค่ะ
อ๋อไม่งั้นขึ้นไปปุ๊บจะซีดได้
ล้วนๆเลยจริง ดับแน่ๆ
เพราะว่าเขามาเต็ม
ในความรู้สึกหนูถ้าหนูคู่กับเจ๊หนูคงดับอะ ว่าจะเป็นเรื่องสายตาหรือ entertain หรืออะไรก็แล้วแต่มันรวมๆแล้วอะ คือมีพร้อมหมด
คิดไว้ฟังไว้นะฟังไว้นะ
จริง
ฟังไว้นะว่าถ้าขึ้นไปแล้วแบบปุ๊บมีความเกรงใจเขาหน่อยตายเลยนะ
เจ็บขาอยู่
เพราะเราถามจริงๆคอนเสิร์ตหรือการร้องเพลง
เจ็บขา
ถ้า เรื่องเสียงเดียวมันก็ไม่ได้ค่ะมันก็ต้องหลายๆอย่างควบคู่กันไปโดยเฉพาะการ
อืม มีอย่างอื่นมา เออ
entertain ที่เป็นเลิศอยู่แล้ว
โอเค นิวตี้
เหมือนมันจะมีเรื่องร้าย
<laughs> เจ๊เป็นคนที่ทำทุกอย่างอะค่ะ ทุกอย่างเลยอะ ก็เหมือนกับที่คนบอกเหมือนเป็นคนมีพรสวรรค์เกิดมาเพื่อเวทีนี้เกิดมาเพื่อเป็นศิลปินคือเจ๊ไม่ต้องเข้ามาที่นี่ก็ได้เจ๊ไปได้แล้วอะ
อืม
เอาเขาไม่เอา
ไป
แต่คือแบบ
ที่อื่นเขาไม่เอา
มาทำไม พวกหนูซวยไม่ใช่แต่ว่าข้อเสียเจ๊ก็ไอความที่ทำให้ทุกอย่างของเจ๊เนี่ยแหละ มันทำให้เจ๊ทะลุเกินไป เรื่องข้อเท้าอย่างเงี้ย ฉัน อะไรอย่างเงี้ยมันดื้ออ่ะ
อืม
ก็ รู้ว่าทำทุกอย่างแต่ มันน่าสงมันเขาเรียกว่ามันกลัวทำทุกอย่างจริงแต่มันมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วถ้าเกิดวันผิดพลาดขึ้นมา
อืม
ตัวเองเป็นคนที่เจ็บที่สุดนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข้อคิดมีข้อคิด
ก็รักตอนนี้ไม่ใช่คนหนูที่เคยพูดแล้วว่าไม่ใช่คนเจ้คนเดียวหรือพ่อแม่เจ้หรือแค่เพื่อนๆที่รักเจ้แต่คนทั่วประเทศไทยรักเจ้แล้วนะ
อืม
เจ้ต้องรักตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
และบางทีประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะ
<laughs> ใช่ มีแบบคนเยอะมากอ่ะหนูถ้าหนูตอนนี้หนูก็ชอบเจ้ชอบมากอะไรเงี้ย
เออ
สังเกตว่าชอบอยู่ใกล้ น่ารักเหลือเกิน
เออ
แล้วก็ นั่นแหละไม่มีแล้วค่ะแล้วก็โชว์ชอบโชว์ที่สุดโชว์แบด แข็งแรงดีอะชอบผู้หญิงแข็งแรงผู้หญิงอย่างนั้นนะคะ
แดง อืม ครับ พี่แม็กเอาเนี่ย